เราได้สร้างมูลค่าขายออกไปต่างประเทศนำเงินตราต่างประเทศเข้ามาปีหนึ่งก็หลักร้อยล้านบาท ปัจจุบันส่งออกไปประมาณ สิบสี่ ประเทศครับ สร้างสินค้าที่มีความแตกต่างครับทำให้เราขายได้อยู่ทุกวันนี้ครับ สวัสดีครับ สมชายกุลคีรีรัตนานะครับ เป็นกรรมการผู้จัดการของบริษัทตอยีบันฟู้ดจำกัด บริษัทเราตั้งอยู่ที่จังหวัดยะลาอำเภอเมืองนะครับ ตั้งมาประมาณ สิบเจ็ด ปีแล้วครับ ตอยีบัน มาจากคำว่าตอยิบภาษาอาหรับแปลว่าสิ่งที่ดีนะครับ ตอยีบันฟู้ดก็เป็น ทำนองที่ว่าเป็นผู้ผลิตอาหารที่ดี สินค้าที่ผลิตมีทั้งนมถั่วเหลือง นมโคนมแพะนะครับ ส่วนใหญ่เราเป็นนมที่เอามานมถั่วเหลืองเป็นเบสโปรตีนจากพืชนะครับ เอาวัตถุดิบที่มีอยู่ในท้องถิ่นธัญพืชที่อยู่ในพื้นที่ เช่นเทียนดำ พวกนี้สามารถที่มาผสมเป็นรสชาติต่างๆ ใต้ล่างของเรานี้โรงงานที่ผลิตนมที่เป็นอุตสาหกรรมจะไม่มีนะครับ เมื่อ สิบเจ็ด ปีที่แล้วเราเป็นเจ้าแรกๆที่ลงมา ความตั้งใจคือเราจะขายในพื้นที่เป็นหลัก แต่ด้วยเรามีโอกาสไปออกบูธออกงานแสดงสินค้า แล้วก็ได้มีโอกาสในการส่งออกไปต่างประเทศนะครับ ปัจจุบันส่งออกไปประมาณ สิบสี่ ประเทศครับ ส่วนใหญ่ก็เป็นประเทศจีน ประเทศในตะวันออกกลาง และประเทศในแถบแอฟริกา ที่สำคัญก็คือเราได้สร้างงานสร้างอาชีพให้กับคนในพื้นที่นะครับ พนักงานส่วนใหญ่ก็เป็นคนในพื้นที่ทั้งหมดเลย เราได้สร้างมูลค่าขายออกไปต่างประเทศ นำเงินตราต่างประเทศเข้ามาปีหนึ่งก็หลักร้อยล้านบาทขึ้นไปนะครับ ปัจจุบันเรามีอยู่ประมาณ ยี่สิบ กว่าสูตรนะครับ ลูกค้าของเราก็มีทั้งแบรนด์ของ Labansoy เอง แล้วก็ โอ อี เอ็ม เป็นแบรนด์ของลูกค้าเอง บางส่วนก็จะเป็น co-brand ตราสินค้าร่วมระหว่างเรากับผู้ขายนะครับ สินค้าหลักๆก็จะมีอยู่ เจ็ดแปด ตัว เราใช้วัตถุดิบอย่างเช่น ใช้มะพร้าวนะครับ เป็นกะทิผสมไป สามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็เป็น coconut soy เอานมแพะผสม ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เรียกว่า goat soy สูตรที่โรงงานทั่วๆไปขนาดใหญ่เขาไม่ได้ทำกันนะครับ เราก็สร้างนวัตกรรมโดยใช้วัตถุดิบในพื้นที่มาผสม สร้างสินค้าที่มีความแตกต่างครับ ทำให้เราขายได้อยู่ทุกวันนี้ครับ สินค้าที่ขายดีในแต่ละประเทศจะไม่เหมือนกัน อย่างเช่นในประเทศจีนเขาจะไม่ทานหวานนะครับ สินค้าที่ขายดีก็คือ low sugar ก็คือสินค้าหวานน้อย สินค้าในประเทศตะวันออกกลางเขาก็นิยมมันๆ ก็จะมี coconut soy นะครับ เป็นตัวที่ขายดี พื้นฐานก็คือ original ก็คือดั้งเดิม เราก็ผสมตัวนั้นผสมตัวนี้ลดความหวานเข้าไป แล้วก็มีตลาดลูกค้าของเราต่างหาก เนื่องจากโรงงานเราเป็นโรงงานที่ใช้ระบบ sterilize ซึ่งเป็นการฆ่าเชื้อที่สมบูรณ์นะครับ pasteurize ก็เช่นเดียวกันนะครับ เป็นการฆ่าเชื้อที่สมบูรณ์ เทคโนโลยีในการผลิตก็จะเป็น Milky Process นมถั่วเหลืองที่มีกลิ่นถั่วน้อยนะครับ กระบวนการผลิตที่คนจะไปเกี่ยวข้องน้อย พนักงานเรามีประมาณ สี่สิบ คนนี่อยู่ในไลน์ผลิตประมาณ ยี่สิบ คนเท่านั้นเองนะครับ สินค้าที่ผลิตเนี่ยเราจะได้รับการรับรองมาตรฐานที่สำคัญก็คือ จี เอ็ม พี ของประเทศนะครับก็คือทางอย.ให้การรับรองก่อนแล้วก็ฮาลาลของสำนักงานคณะกรรมการกลางอิสลามแห่งประเทศไทยสำหรับมาตรฐานสากลในการส่งออกก็จะเป็น เอช เอ ซี ซี พี ปีนี้เราทำตัวใหม่ก็คือ ไอ เอส โอ เวอร์ชัน สองหมื่นสองพัน นะครับบริษัทต่างประเทศเป็นผู้รับรองเราเพราะสินค้าเราส่วนใหญ่ส่งออก ต้องมีความมุ่งมั่นครับต้องมีบุคลากรที่มีความพร้อมที่จะทำธุรกิจมีความซื่อสัตย์ต่อลูกค้านะครับสินค้าที่เราผลิตต้องมีคุณภาพแล้วก็ต้นทุนที่สามารถแข่งขันได้แล้วก็ที่สำคัญที่สุดก็คือเราต้องสร้างนวัตกรรมให้ตัวสินค้าเรามีความแตกต่างโดยเฉพาะเรื่องอาหารนะครับเราต้องมีความอดทนการสร้างแบรนด์ต้องใช้เวลานานจะต้องหาพันธมิตรที่แข็งแกร่งมา support มาสนับสนุนเราให้สามารถที่จะอยู่ได้เราไม่สามารถเติบโตได้ภายใต้ตัวเราคนเดียว